นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ ในเมืองโฮจิมินห์นะนี่บ้านตรงข้ามผมโอ้โห เป็นอย่างนี้เลยบ้านตรงข้ามนี่เขาคล้ายๆแบบ คอนโดเหมือนกันนะท่านผู้ชมลองสังเกตดูฮะว่า บนตึกทุกตึกเลยจะมีแท้งน้ำอยู่นะ แล้วก็จะมีโซลาร์เซลล์อยู่ โซลาร์เซลล์นี่เขาไว้ทำน้ำร้อนนะท่านผู้ชมน้ำร้อนเก็บไว้นะครับ วันไหนที่แดดออกน้ำก็ จะร้อนนะครับวันไหนที่แบบครึ้มๆเลยน้ำแบบถ้าครึ้มประมาณ2วันน้ำก็จะไม่ร้อนละแต่เป็นการประหยัดพลังงานที่ดีนะท่านผู้ชมดูทุกหลังมีหมดเลยนะ ประหยัดเงินในกระเป๋าอีกต่างหากดีมากเลยนะ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงห้างซูเปอร์มาร์เก็ต VINCOM นะครับ ภาษาเวียดนามอาจจะอ่านอีกอย่างนะครับแต่ภาษาอังกฤษอ่านว่า VINCOM นะครับตามความเข้าใจ ของภาษาอังกฤษเนี้ย วินมาร์ทอ๋อมีวินมาร์ทวินิโก้ก็เกี่ยวกับการขายผักนะฮะนี่แต่ห้างชื่อ VINCOM นะฮะวินมาร์ทก็จะขายแบบของเบตเตอร์เลตทั่วไปฮะถ้าท่านผู้ชมมาเวียดนามเนี่ยเราต้องการหาของฝากมาซื้อของฝากกลับไปฝากครอบครัว นะครับ ผมแนะนำให้มา ห้างVINCOMนะเพราะว่าตอนที่ผมไปตลาดเบนถังอ่ะเป็นจุดแหล่งนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่าเขาจะขายสินค้าราคาแพงไปนะแล้วแบบ ขายแพงเพื่อให้เราต่อลงมาแต่ถ้าจะเอาชัวร์ๆมาหาแบบซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เข้าไปซื้อข้างในดีกว่าฮะ เดี๋ยวผมจะไป ข้างในกันแล้วดูว่ามีสินค้าอะไรน่าสนใจบ้างครับ เนี่ยมี ขนมเยอะแยะมากมายเลยครับที่เวียดนามนะครับขนม เกี่ยวกับผลไม้อบแห้งเนี่ยก็มีชื่อเสียงนะ นอกจากประเทศลาวแล้วก็ขนมผลไม้อบแห้งพวกเนี้ย ก็เวียดนามก็ดังเหมือนกันนะฮะนี่ เยอะแยะมากมายเลยครับ โอ้มีแบบเห็ดหอมอบแห้งด้วยนะ นอกจากขนมแล้วฮะท่านผู้ชมเวียดนามเขายังมีชื่อเสียงเรื่องชาด้วยนะนี่ชา ดอกนี้เขาผมเห็นที่เมืองดาลาดเนี่ย มีขายกันเต็มเลยผมไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรฮะ แต่เป็นของขึ้นชื่อของเวียดนามนะซองแบบนี้ฮะแบบ original เลยฮะท่านผู้ชมเนี่ยซองแบบนี้นะขายอยู่ 87,000 เนี่ยโอ้โหมีหลายซองมากฮะท่านผู้ชม มีกี่ซองอ่ะ 100 ซอง โอ้มี100 ซองนะฮะนี่ถุงเดียวคุ้มเลย ชงได้แบบ100 ครั้งไปเลย100 ซองคุ้มมากฮะ ชาดอกบัวฮะนี่แพ็กเกจสวยมากนะท่านผู้ชม แพ็กเกจสวยเนาะ นอกจากชาแล้วท่านผู้ชมเขายังมีกาแฟด้วยนะ กาแฟเขาก็ฮิตเหมือนกันนะท่านผู้ชมกาแฟแบบนี่อันนี้เป็นแบรนด์ที่ผมเห็นเยอะแยะมากมายที่เวียดนามเลยนะแบรนด์เนี้ย นะครับร้านกาแฟเขาเยอะมากนะ อันนี้แบรนด์เราก็น่าจะรู้จักกันแล้วแบรนด์แบบนี้นะฮะ ที่ไทยก็มีขายนะแบรนด์นี้ มันก็ยังมีแบรนด์อื่นที่ไทยไม่มีขายนะอย่างเช่นแบรนด์นี้ฮะ เนี่ยน่ารักมากเลย นี่เหมาะกับเป็นของฝากมากเลยฮะ แบบ 4 in 1 ไม่ใช่ 3 in 1 นะ 4 in 1 เลย คาปูชิโน่ซะด้วย มาแบบหาตามซูเปอร์มาร์เก็ตดีกว่าร้านขายของฝากเนาะไม่ต้องแบบไปไกลเพราะว่าที่นี่ก็รวมทุกอย่างอยู่แล้วครับ เป็นของแบบมีมาตรฐานแล้วก็ขึ้นชื่อด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะมาเวียดนามแล้วก็เจอสิ่งดีๆนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ตรงนี้จะมีอาหารนะฮะแล้วก็มาทานตรงนี้นะครับ เนี่ยอาหารที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตเวียดนามฮะเป็นแบบสไตล์ฝรั่งหมดเลยอ่ะ มีเบอร์เกอร์มีเฟรนช์ฟรายฮะ เนี่ยเป็นชุดเป็นเซตเหมือนพวกตามร้านฟาสต์ฟู้ด KFC เลย นี่ นะฮะเต็มเลยฮะ โอ้ นี่ฮะมีแบบอาหารข้าวราดแกงด้วยแต่หมดไปแล้วครับ หมดแล้วเนาะ นะฮะโอ้ไก่น่ากินมาก 60,000 ดองเองถูกมากเลย 30,000 ดองเองประมาณ40 กว่าบาทนะ แต่แล้วก็มาทานตรงนี้นี่ แล้ววันนี้ท่านผู้ชมผมซื้อของฝากด้วยนะซื้อของฝากด้วยมี ชาดอกอะไรสักอย่าง <laughs> ที่บ้านเราไม่มีดอกแบบนี้ อาทิโซเหรออาทิโซอ๋อกาแฟขี้ชะมดครับ ที่นี่ถูกมากเลยนะ อันนี้ครึ่งกิโล 2,000 เอ้ย 200,000 ดองก็ถูกแล้วแหละ อันนี้ฮะ เนกาแฟ อาราบิก้าโรบัสต้ารสชาติแบบเวียดนามฮะ นี่น่าอร่อยมากซื้อไปเป็นของฝากให้น้าผมนี่มีชาเวียดนามด้วยนี่ ชาเวียดนามนี่ขึ้นชื่อมากนะท่านผู้ชมชาเวียดนามนี่รสชาติจะออกแบบเนยๆฮะกลิ่นเนยๆหอมมาก ถ้าใครยังไม่ลองนะต้องมาลองนะฮะที่เวียดนาม แล้วก็ นี่กาแฟครับ ก็ มีชาแบบใบนี่ เนี่ยฮะ ดีมากดีมากอันนี้ นะซื้อแป้ง แป้งแบบสไตล์แหนมเนืองฮะแต่เป็นแบบกลมๆใหญ่ๆใช่จะไปทำพิซซ่าเนาะ
จะไปทำพิซซ่า
พิซซ่าเวียดนามฮะที่เรากินที่ดาลาดเนี่ย เราก็เดาว่าน่าจะเป็นแป้งอันนี้แหละที่ไปทำนะเดี๋ยวเราจะไปลองทำที่ไทยนะครับ กระทิงแดงที่นี่ก็มีนะฮะแล้วก็ นี่ที่ผมแนะนำครับ น้ำเขาเรียกว่าโซดา ผสมกาแฟ อร่อยมากนะ โซดากาแฟนี่เป็นแบรนด์ของห้างเขาที่นี่ฮะ นี่เป็นแบรนด์ข้างนอกโหเรามาที่ โซนซอสพริกครับเยอะมากเลย
ว่าอย่างถูกเลย
โอ้หลายยี่ห้อมากเลย นะที่เวียดนามนี่เขาดังเรื่องซอสพริกด้วยนะครับซอสพริกที่คนไทยรู้จักก็น่าจะเป็นซอสพริกศรีราชาเนาะ นี่กาอย่างนี้กาแมวดำโอ้กาแมวดำก็มีเว้ย นี่มาม่าของเวียดนามอะโห ใช้ เขาเรียกว่า มิสเวียดนามเวิร์หรือเปล่าโหเป็นพรีเซนเตอร์ซะด้วย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเวียดนาม
ซองละ5 บาท
ฮะซองละ5 บาท
5 บาทกว่า
เนี่ยโห 3,500 ดองฮะซองละ5 บาท อย่างน้อยก็ถูกกับบ้านเราอะ <laughs> บ้านเราตอนนี้จะขึ้นเป็น8แล้ว Yes Mom นี่ ชื่อแปลกมากเลย Yes Mom ใช่แล้วแม่โอ้โห
ใช่แม่
ใช่แม่ นะโอ้โหชื่อแบบ ดูดีมากอ๋อนี่เป็นแบบรสชาติต้มยำกุ้งบ้านเราโอ้ นี่เลย อ๋อเป็น เอ๊ะ เนื้อกระดูกหมูอ๋อน้ำซุปกระดูกหมู ผักดองอ๋อเป็นรสผักดองเหรอ เออดูดีดูดีดูดี นี่ เส้นที่เวียดนามก็อร่อยฮะเส้นหมี่เหลืองแบบนี้นะ อร่อยใช้ได้ฮะ มีขายทั่วไป